สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป แนะนำนะครับวิธีการโอนเงินนะครับจาก กระเป๋า Exchang ของท่านนะครับ เข้าสู่ ระบบ Wallet ของ ITECH นะครับเพื่อที่จะนำไปซื้อแพ็กเกจในการใช้ระบบนะครับ ตรงนี้นะครับให้กดขีดสับขีดขวามือบนนะครับแล้วก็กดคำว่า Wallet นะครับแล้วก็กดคำว่า Balance นะครับ แล้วให้เราเลือก Deposit นะครับแล้วก็ให้เราเลือกเครือข่ายในการโอนนะครับโดยเครือข่ายจะมีสองเครือข่ายนะครับก็คือจะเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับหรือว่า เครือข่ายของ Ethereum นะครับแล้วก็อีกเครือข่ายหนึ่งก็จะเป็น บี พี ยี่สิบ นะครับเป็นเครือข่ายของ Binance Smart Chain นะครับ โดยสองเครือข่ายนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับก็คือค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับสำหรับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนประมาณสิบกว่าดอลลาร์นะครับ สำหรับ บี พี ยี่สิบ นะครับจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์หรือ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดี ที เท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมในการโอนที่ถูกมากๆใครมี เครือข่าย บี พี ยี่สิบ ก็แนะนำให้ใช้ บี พี ยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นนะครับให้กด Copy นะครับ เพื่อ Copy เลขกระเป๋านะครับแล้วก็ไปที่ กระเป๋า Exchang ของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการถอนนะครับ และเลือกเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ Copy วางนะครับ ที่ช่อง Address นะครับ แล้วก็เลือกเครือข่ายเป็น บี พี ยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ ใส่จำนวน ยู เอส ดี ที ที่ต้องการโอนนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็น แพ็กเกจรายเดือนนะครับก็อยู่ที่สามสิบดอลลาร์นะครับหรือสามสิบ ยู เอส ดี ที นะครับเราต้อง บวกนะครับค่าธรรมเนียมในการโอนไปด้วยนะครับก็จะรวมกันเป็น สามสิบจุดแปด ยู เอส ดี ที นะครับ จำนวนที่จะได้รับนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบ ยู เอส ดี ที นะครับหลังจากนั้นนะครับก็กด ทำการถอนนะครับแล้วก็ทำการยืนยันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถทักมาสอบถามแอดมินของ เอ่อ ผู้แนะนำแต่ละคนได้เลยนะครับ